หนึ่งสองสาม ลบบ่เอาไม้ลงไม้เนอะ
อ่าไม่ขอบใจฉันก็จะฟังนมมา
อืมเอาเอาเอา โอ้ยกินนมนำเนาะโดย เอาให้เราได้แม่เจ้ากันเนาะ
อายเกอายโกโก้โกโก้
อืมอ่ะวดทั่ววัดนี่แหละ นี่นี่เปิดใช้นี่ เออบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ยยกย้ายเสาแล้วนี่เนาะ อ่ารอรับอันน่ะทางไม้กำลังเดินทางมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ายกย้ายเสาไปเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
เอาไว้วงตีแค่นี้ก่อนก็ได้
แล้วก็ ตีนเสาบัดนี้พี่น้องเนาะตีนเสานี้รู้สึกว่ายังบ่ทันได้มาครบเนาะ เอาเดี๋ยวอัปเดตเบิ่งนำกันมื้อนี้พี่น้องเนาะสำหรับทางอ่าความคืบหน้าอ่าบ้านเฮือนซานของทางน้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็สายๆแน่จักหน่อยอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็ อ่าบ่สบายมื้อนี้พี่น้อง อ่าบ่สบายเนาะเจ็บคอ อื
เออ
ม
มาแม่บ่เชียง
มาเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีก่อนได้ว่าโจมกันเนาะ
มาได้มาทันได้นี่มาเอา
เฝ้าแท้
โอ้ย
มันมีปวกนะ
มึงนี้ปวกนะ
อุ้ยเนาะ
มีแต่ตัวใหญ่มาทอดกินเลยนี่
โอ้เจ้าก็เอาทักน้อยแท้นี่
โย่วะ
หนึ่งสองเปิด
เฮ้บ
มาละ แล้วเอาตัวใหญ่นี่กิ้งไปบัดนี้เนาะ
เออ เอาเลยเลยเลย
มาเด้อลูกเด้อลูกเด้อ
โอ้ปวกเบี้ยไปแล้ว
โอ้
เสากะ ก็เลยย้ายขึ้นมาพี่ก่อน
อืม
เนาะกับป้าไปหันนั่นเบิด
ปวกกำลังหอมผมยังโจมผู้เดียวรถนี่
เออ
เดี๋ยวสุดท้ายป่ะเขา
ยังนี่
<laughs> เห็นไปเลยนี่เนาะ
ใจวัดใจ
<laughs> นึกว่าเราเป็นโรคบ่ มาสุดท้ายมาเดี๋ยวเขาโจมซอย เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเจ็บเอวอ่ะ
นี่แหละบัดไม้มาให้เพิ่นแล่นขึ้นมานี่เลย
เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสองอ่ะ ตัวนี้เนี่ยเอาไผ่มาจูดเอาเนาะเงาวันนี้
เดี๋ยวมันมันคอยตายไปนะ
มา
มันหักหลายปีแล้ว
หางมันเปื่อยดอกหากอันนี้เนาะ
แม่นเดี๋ยวมันก็พุออก
มันบ่คืออันหากแบบ
หน้าพ้นหลายป่าหลายปีไปเพื่อ
อืม
แต่ว่าไฟเอา
อืม มันเป็นหากอันนี้เนาะ
ไฟเผาแล้วก็มันไหม้มัน
นี่ขานี่มาใช่นี่
อันนั้นเด้เคยเฮ็ดได้ป่ะนี่
ฮะ
จะบ่ได้ทุบเข่าผม เนาะ
ทุกทีพ่อพ่อ
เอามันไป
ใช้เอาไปทางใด
ไปดอกยามัน
ฮะ
ว่านี่แหละ
ตัน
ไปพี่พ่อ
ตันทางเอาลงพูดไปยะ
สายซอยเพิ่นก็บ่ได้เนาะ สายซอยเพิ่นเพิ่นซอยบ่ได้
อืม เอาไม้แล้วมางิ่นไปลงพูด ยังบ่ตันทาง
มาหลายคนสิก่อนเนาะ
ฮะ
นี่ได้เขียน
เอาลบนะอะไรอีดอก
ได้บ่ว่าเสียง
บ่เอาไม้มาพุตุ ไปเอาไม้มา ไม่สี่แปดเด้อไป
วิ่งไปนำกันพุ่น
เออ กูได้ทิ้งไปพูไล่อีดอกคอยงิ่นไป
มาหายังห้องน้ำเนี่ย
ยังนะ
เฮ้ย
โอ้โต
มากระแตบ
กระแตบ
พูนเอาสบายดีพี่น้องในเด้อ
โดยสบายดีอีหล่ะสบายดีเนาะ
สบายดี
โอ้ยเพิ่นนั่นนี่แหละพี่น้องไงเนาะแต่ก็มาบ่ได้เห็นเพิ่นใส่ชุดไปซี่ได้น้องน้ำเพิ่นนี่เห็นแต่ใส่ชุดคลุม
อ่า อ่า ลุก
ร่างกาย
เพราะว่ามันนี่มันมันบดเด้บดแดด อากาศดี
เป็นคนดูแลผิวกันเชียวกันเนาะ
อืม
ใช้หมากยังขอชิมหน่อย
เก็บไม่ใช่
ละ ตุกี้
เก็บสวนป่า
<laughs>
ไปเก็บอยู่สวนป่าค่ะ
เก็บสวนป่า
เออ
โอเคไปเลยเนาะ
ปลาละอ้อย
อืม
ตำเมียงเนาะ
ไปเอาตัวนี้แล้วเนาะซอยกัน ใช้อันอ้ายเจ้าด้วยใช่อันดำด้วย
ไปแล้ว
เห็นแต่ในกล้องเห็นเนาะมาวานนี่
บ่อยู่ บ่อยู่พอดเพิ่นน่ะมีแต่ไป
เออน้ำข่อยก็เฮ็ด
มันเจ้าวะ
น้ำเบา เพิ่งก็เห็นอาดำเพิ่นน่ะเนาะ
อืม ตั้งแต
ไป่ป่า ไป
ตั้งแต่พบเจอเราบ่เคยเห็นจังเทื่อ
มาลุยมาลุย เฮ้ย
เฮ้ยจะบังรถออกเลยเออพาเขากัน
เอิด
เฮ้ย เออเออบังเด้อ
อืมยังนะ
ตกใจเบิด
โอ้กันเนาะ
ไปยินว่างู
มียังไง
รอหัวปลอทีที
มันรอดบ่
เกียด
แล้วอยู่ข่อยครับ
เฮ้ย ได้บาทนี่
เอาไม้สิเป็ดนะมา
ไปเฮ้ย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 
เออ
เฮ้ย
อึ๊บ
เอ้า เอ้า เอ้า
ได้บ่ได้
โอ้
โอ้
ค่าตัวนี้
เนาะ
ทำไว้อยู่
มันจะไปพลิกตัวนี้ก็ง่ายเนาะ
เอ้าเอ้าเดี๋ยวมีมีอันผู้หนึ่งย่างไว้ก่อนเขาเอ้าเดี๋ยวมีผู้หนึ่งย่างไว้ นะ เอ้า เอ้า
ไหนเอ๊บ
เอ้า
เอ๊บ
เอ้า
ผม
เอ้า
ใช้
โอ้
มามา
เฮ้ยนี่เอ้าเอ้า
โอ้
เอาไม่จะไปวันได้ป่ะนี่
บ่จะยังเวเอาเนาะ
อืม
นี่ไม่นี่งัดเส้นนี่
งานงานให้มันหายไปพุ่นก่อน เก่งแท้อันนี้สาวน้อยพันนี้ก็ได้พี่น้องเลย
ลึกเดือเนาะ
เอ้า
เอาเฮ้ย
เอ้า
เอ็ด
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้
โอ้ยหักซ้ำโอ
โห ต้องหัก้มาเห็ดคืน
บ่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 ข่อย
ต้องหัก
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เห็นเจ้าเฮ็ดบ่ได้นะข่อยเนาะ
อืม เอา
เอ้า มีแต่เสียงชื่อไหว
จับหมกเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยมันกัดมือเด้อ
เอ้า
ฮึบ
ใส่
เอาแง่อีกเจ้าฮะ เอาเข้าอีกไรฮะ
แล้วบาทนี่เฮ้ยข้ามไหมข้ามไหม
บ่เข้าแล้วพี่น้อง ใส่
เออคือนั่นมาช่วย
เอา
บ่ได้นะยอมแน่
แง่บุญมี
ฮะ
บ่ได้เลย
เนาะ อาก้อย
เออเอาเอาลองมือ
เอา
เฮ้ย
อืม
เออ ไปเอาไปมึงยังไปพุ่นบาทนี่
ผมเด้อ เวเอาบัดนี้เหรอ
เจ็บบนหัวเลย
เนาะ
มึงสิออก
พูดโลดดิ
โอ้ยน้อยๆกันเนี่ยเฮ็ดเก่งแท้ดิ
เอาเอาจังน้อยคนพี่น้องเอ้ยไล่ดอกอีกหากเอาลงเออ
เราหักปืนแล้ว
เออ
เออลวงเลย
ว่าคอยชิดไปได้อยู่
ได้ได้ได้
โอ้บึงแน่ผู้
เนาะ แข็งเก่งนี่พี่น้อง เอาสอดเข้างามเพิ่นเอ้ยเยิง นี่ มา
เอาลงน้ำมาพี่ก็ได้เจ้า ใช่ป่ะฮะ
เฮ้ย จิกรถมานี่
เบ็ดเบ็ดชิดบ่นี่นะเบ็ดชิดบ่
โอ้ไปงัด
อาสาบบุญมา
สอดเข้าพูดบ่เสีย
ใช่นี่บ่
เออนี่นี่
มันดีทำ
หัวรอกนี่
เด้อเด้อ ปึ๊บ เฮ้ย
ใช่ใช่ช็อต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 หาช็อตอีก
งัดกันไว้บ่อยมันก็บ่ไปแล้ววะ
อืม
ปึ๊บ
อ๋อ
เอาหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ ใจเย็นๆบ่ผ่านไปโอ้ยไปแล้วบาดนี้
ไปรถไปรถ
เดี๋ยวสะบาท
อืม
มันก็กึ่งตัวนี้มาพี่
โอ้เซ็ตบาดนี้
ฮะ เอาชิดเอาแล้วบัดนี้เนาะ
โอ้ยก่อนโอ้ยก่อน
อันเด้แปดนี่เด้ทางนี้
อืมคือระบาดนี้
เออ
บ่เอาเอามาพี่บ่ งัดกลับมาสิ
อือกี่พุ่นกี่พุ่น
งัดข้างทางมาบุญพุ่น
บ่ให้อันเพิ่นพานี่เนาะมื้อนั้นน่ะแฮดหมองนี่ ก็สิกิ้งง่ายอยู่
เยอะเออ มา ฮึบ ฮึบ
ตัวฟ้าเมตาล
ฮึบ ใส่เสียงไม่ค่อยนะ
เอ้ย อึบ โอ้ย
มาบาดนี้มาหามทั้งนี้บาดนี้
พี่แบบนี้เนาะซิกหัวทางนี้
พลิกกึ้มไปยักสองพลิกก็ฮอดอะ
อืม
ไหลตุยตุยลงไปเนาะ
อืม ใจเบิ่งนี่นี่
เออ
นี่อ่ะ
เฮ้ย ครับ
ไปหนึ่ง
ครับ เอ้ย โอ้ไม่ครับเฮ้ย
ครับ
เร็วเร็วเร็วระวังระวังโอ้นิ่ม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 
เออเด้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 อ ครับ ปึ๊บ
โอ้ไกลแล้วไกลแล้ว
อีกทีนึงทีนึง
ชมเมยก่อนชมเมยก่อน
สองคนอ่ะ
ชมเมยชมเมย
เฮ้ยโอ้ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นมิชลิด
ครับเฮ้ย
โอ้บอล
กึ่งเอามานี่พอกึ่งเอามานี่
เดี๋ยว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 
มีครับ
เอาเอามือออกนะเอามือออก
เด้อเด้อ เอ๊ะจับเด้อทางกันเด้อ
ชุบเจ็ดไป
อีกบาทนึงอีกบาทนึง
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่หัก
เออ
รู้ได้จด
เบิ่งเด้อดูเด้อ ใจเบิ่งเบิ่งอ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ลบบ่เอาไม้ลงไม้เด้ออ่ะ
เออ เออ พอก่อนอยู่หันละ
ได้แล้วนี่ก็เนาะ ได้แล้วบ่ พอดีบ่ เอาครับเฮ็ด
แต่แล้วพอทำไม
ได้บ่
เออได้ละอันกัน
โอเคแล้วบ่ ตัวมือตัวมือ โอ้เนาะ
โอ้เงินแต่เงินแต่อะไรรู้สึกไม่แห้งไปเนาะ
โอ้ยังไม่ยอมอยู่ทางนี้กะ
ไปแล้วพอเลยมาคาแล้ว
เออ
อย่าเล็กน้อยนะ มันบ่ลงงอก
เห็นเด็กน้อยมันง้อยโดดพอแห้งแล้วเนาะ
ก็เริ่มงับใจเพิ่น
ก็เริ่มรถปีนลงนี่พอแห้งแล้วนี่เนาะ
ก็เรื่องมาห้องก็ได้
ฮะก็นักอยู่เนาะ
เอาตัวมาห้องใส่มันก็ล่มก็ได้
เอาตัวหาไม้ห้องบ่
เพื่อมันทีก็เริ่มงับหันก็ต้องหน่อยหน่อย
อืม
เออ
อ่าคอยลอยโลยังบ่ลง
<laughs> ลอยโล
เอาเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทางมื้อนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนสถานที่เสาไม้
เออ
เป็นหูไปตาของเขา
ใช้เสาอันนี้บ่
ไม้ขึ้นมาแล้ว
เสาตัวนี้บ่อันเปลี่ยน เอออ๋อตัวที่ว่ามันแตกนั่นเนาะ เปลี่ยนแล้วนี่พี่น้อง นี่เนาะมันเป็นตาเขาเบิ่งว่านี่แหละ กับมันตัวนี้ก็ปวกกินตัวนี้เนาะ จักสิแม่นไม้หยังอันนี้เนาะ ไม้เข่งบ่
ออกมาทหารกูมันง่ายได้เชียง
ไม้หยังอันพอเจ้าเจ้าหู้ซื้อไม้อยู่บ่
ไม้ยางบู
ไม้ยางบง
แม่น
อ๋อ
มันบ่มันก็ได้ไหม
ไม้ยางบงที่เขาเจ้าอัน ปลูกตามอันนี้บ่ มันบ่ค่อยงามปานใดนี่เนาะ อ่ะ กิ่งมาหันกินกระปวกไว้ง่ายได้เนาะ อืม
ประมาณบ่ายโมง
เชจังจังโมงสามไม้เฮามา
ประมาณบ่ายสองโมง
บ่ายสองโมงเนาะ อ๋อ บ่ายสองโมง
ไปป้าก็ได้ป่ะนี่
อืม
มาแปลงที่แปลงทางให้เลย
อืม
เนาะ
อ่ะมากินส้มน้ำกันสาบานนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อโห
หากินน้ำกินได้ก็บ่ไหวนะ ปลูกสาวน้อยเพิ่นก็ซิ่งขนาดมื้อนี้พี่น้องไงเนาะขอสแคปหนึ่งรูปแหน่นิดนึงสิหอยซอกหอยซอก
หอยซอก
หอยซอก
เออเด้อหนึ่งสอง
ต้องเอาเสียมมานำ
เนาะต้องถือเสียม
ถือเสียมแล้วอ่ะ
<laughs> หายากได้เพิ่นสิใส่สุดแบบนี้นี่พี่น้องไงเนาะมื้อนี้อากาศดีเพิ่น
อ่า
อากาศดี
ฝนสิตกบ่มื้อนี้เนาะ
ฟ้าฝนสิตก
ย่านฝนตกเด้ข่อยมื้อนี้
พอยินข่าวนี่เช้าสี่เช้าห้านี่ฝนตกได้
อืม
เริ่มแต่มื้อนี้ไปจัก
<laughs> เออ เนาะเออไปตำแจ่วเด้อ
ตามแจ้วไปเนาะมากินชาไปคืออยากแท้นี่
มันมันบ่มัน มันบ่นั่นเด้นี่พี่น้อง
อืมยังอ่อนอยู่ได้
บ่มัน
ได้อยู่
มันเป็นอันนั้นเลย
เนี่ย
โอเคน้องเด้อ
เจ๊น้องเด้อ
อืม
เดี๋ยวอ้ายไปหาเติมพลังก่อนเด้อเถอะเด้อ เออออกร้านเลยพี่น้องเลย <laughs> ไปสบายดีเด้อ
อืม
เอาลืมทำกินข้าวกินน้ำหรือบ่ อ๋อกินแล้วเนาะ
ชาแล้วเนาะ <laughs>
หาเติมพลังก่อนจะบ่เสียงเนาะ
ไปในได้ถ่าได้ได้
โดยโดยโดย
ไปได้ให้น้องคนตำเมียงก่อนเช้าเด้อเดี๋ยว
โดยโดยเจ้าเจ้าเจ้า
ตามมาน้ำหลัง
เอาเอาสบายดีสบายดีมากินน้ำลังพี่น้องเลย
โดยโดย ไปเช้าเฮาไปพุ่นละเนาะ ไปเลาะเบิ่งก่อน โอ้ถือว่าปรับเปลี่ยนเนาะสถานที่ ต่อนี่ก็คันว่าบ่เฮาบ่นั่นก็ เดี๋ยวมันเปื่อยลงเองก็ได้อันนี้นะเนาะ เอาเนาะอ่ะนี่ไหม ไปเอามาแต่ใช้ก่อหมากอันนี้นะ
ไปเอาอยู่สวนป่าข้อย
ส่วนป้าไก่อยู่บ่เนาะ
โดย อยู่พู้นไกลคือกันนะ
บ่อยู่พู
โดย
ป้ายังหลายอยู่บ่
ยังหลาย
หมากอันนี้ได้
โดย
ยังบ่ทันเบิดยามอยู่นี่เนาะ
ยัง
อืม อืม โอ้เนาะ อ่าบรรยากาศดีมื้อนี้เนาะ
โดย <laughs>
<laughs> แต่ว่าอยากคล้ายกันเนาะกับน้องเจ้าอันคือผู้อ้ายเนาะผู้นี้เนาะ
ผู้น้อง
เออนี่ผู้น้องผู้นี้เนาะ
โดย
อืม มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะทางอันพ่อกับแม่มื้อนี้เนาะ
อยู่เรือน
เฮือน
โดย
อืม แต่ว่ารอรับ อ่าไม้เนาะ
โดย
รอเบิ่งไม้นำกันพี่น้องเอ้ย อืม ใช่บ่ได้บ่ได้รดน้ำอีกบ่มื้อนี้เนาะ
บ่
พอแล้วบ่
โดย <laughs> ตอนแลงเอ้อ
อืมเด้ น้องเจ้าสิรดเด้ มันบ่หรือว่าเอาไปคืนเขาเจ้า
ยังยังยังบ่ทันส่ง
มาสิรดนะ
ยืมก่อน โดย
รดแล้วละสิเป็นหยัง มันจังบ่คอน อืม ไปอยู่ดอกน้ำแห้งอยู่เนาะ
โดย
อ่าน้ำแห้งอยู่พี่น้องโอ้ทางน้องๆเพิ่นมาหลายแท้มื้อนี้เนาะ อันเนี้ยฉันก็ ไปเอาขนมมาอันแจกทางน้องๆเพิ่นให้ปะเนาะ
โดย
อ่าพอเพิ่นได้กินน้ำกันพี่น้องขนมพอเชียงซื้อมา เดี๋ยวจังอันน่ะมามาหดน้ำเนาะ
โดย
เดี๋ยวจังมาหดตัวนี้ พี่น้องๆอ่ะเดี๋ยวเอาเอาขนมมาให้เนาะ โอ้เป็นได้โล่งเลยนี่เนาะขึ้นมานี่ เสาตัวนี้เขาเปลี่ยนสองพี่น้องเนาะ เอาทางบ่พึ่งเนาะ สบายดีเด้อ เอาเอาขนมก่อน ขนมแจกทางน้องๆเพิ่นก่อน เบิกก่อนลายบ่ ประมาณสิบเนาะ
โดย
อ่าคนละห่อสองห่อเนาะ อ่ะ อืมเอาเอานี่อันนุ่มอันเจ้าเอาแบ่งกับไผ่ก็ได้มีอยู่สองกล่องเด้อ
โดย
เอาขนมสองห่อไปไปแจก อ่าทางน้องๆเพิ่นนี่แหละ รดน้ำเนาะเอาเอิ้นน้องๆเพิ่นมาเลี้ยงแถวรถน้องล่ะ น้องๆเพิ่นมาเลี้ยงแถวแล้วก็จังไปรดน้ำเนาะ
โดย
เอิ้นเพิ่นมา
เนี่ยเล่นแพ้เยอะหน้ากระจายกัน
ขนมลูกขนมขนม อายะ
เยอะอ่ะสิกี้
ขนม มามามาไผอยาก เอิ้นเอิ้นเพิ่นมาเอาน้องล่ะ
ไม่
เพิ่นบ่เพิ่นบ่อยากบ่จักเนาะ
ไปเอาได้หน้าคาสิ ขอบใจไว้
เออเอาลูกมาเลี้ยงแถวมาทางนั้นได้ชามามา
ขอบใจไว้ ขอบใจไว้
เออเก่งเก่งใช้ผู้นั้นได้ชาอันเฮ็ดหมักปุ้งอันได้ชามามามา
โกโก้ ขอบใจไว้นบมา
ให้เพิ่นมาเอา อันนี้ก็คนนั้นพี่น้องบ่อยู่นี่บ่
คนแถวบ้านนี่
คนในบ้านนี่บ่
ด้วย
ให้ท่านในไร่นะมาเอาลูก
ไป ขอบใจไว้
อืม
อาไทยโรใช่ไหม นายไป
ใช่นี่เด้ทางดังพี่มามา
ขอบใจอ่ะนบนบชุกอกไง
เออเก่งเก่ง <laughs> เออนี่ให้ทางอายะนี่ก็ได้ <laughs>
อ่ามันขอบใจฉันก็ยอมฟังนมเลยมา
อืมเอาเอาเอา โอ้กินนมน้ำเนาะโอ้ย เอาให้เราได้แม่เจ้ากันเนาะ
อายเกอายโกโก้โกโก้ก็จดเนี่ยจ้า
เอาขนมขนม
ขอบใจปะเต้ชุเต้นะขอบใจ
เออโอ้เก่งแท้เนาะ
ไปเลย
ไปน้องเจ้า คุณพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจไป
เออ <laughs>
อ้าวไม่ขอบใจไปเต้ดู
เออ เอาอะไรบ้านี้ที่เดียวก็เอาไว้กินก็ได้เนาะ
ด้วย
เอาไว้นะ อืม ไปบัดนี้ไปลองรดน้ำเบิ่งบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอมันบ่อันนี้เนาะ มันบ่อันขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
ยังมากรอบมา ยัน
อืม
เวลายันกรอบมา
อู้เนาะเอาเอาเอาเฮ็ดบัดนี้ เออ
เ
ไปอยู่น้ำแห้งเนาะ โหดรถอย่างน้อยอาบน้ำรถ <laughs> อันนี้สุดแล้วบ่น้องนี่เปิดวาล์วสุดแล้วบ่
โดย
อันวาล์วต่อพุ่นก็สุดแล้วบ่
บูตัวนั้น
เออ พอดีแล้วให้มันพอมันบ่ค่อนเนาะ
โดย
เพื่อเอาไม้ลงมานี่พอดีแล้ว ดินมันชุ่มจักหน่อย อันอยู่เฮือนเจ้าบ่ได้มีรถถีบบ่เนาะ
บ่มี
โอ้บ่เสียงนึกว่าสิยืมปั่นไปอัปโหลด คลิปอยู่นี้สิดอกบ่มีเนาะ
โดย
รถจักรก็บ่มีเนาะ
โดย
คันมีนี่เจ้าก็ขี่เป็นอยู่บ่รถจักร
บ่เป็น <laughs> โดย
บ่เคยขี่บ่ โอ้ เคยแต่ทอดน้ำหมูแน่เนาะ
โดย
อ่ะหดทั่ววัดนี่แหละ นี่นี่เปิดใช้นี่แองนี่ หัวบ่
มันหัว
อ๋อ โอ้หัวเนาะ เอาคลิปเอาคลิปเพิ่งมาใส่เนาะ อันนี้มาจอดให้ได้อยู่ อืม เดินเนาะหดไปเนาะ มาเป็นพระเจ้า พอดีแล้วเนาะตำเมี่ยงก็เดี๋ยวรอทีมงานมาน้ำกันหลายคนเนาะกินหลายคนจังแซ่บ
โดย โดย
เออเปียกไปเลย
รู้เด้อรู้เด้อ
<laughs> คนไม้คนตอกย้ายตัวนี้ออกไปเนาะใครอยู่บัดนี้พี่น้องโล่งแล้ว คืออยู่คืออยู่
โอ้เนาะเอาเอา ไปแล้ววันนี้เนาะ ชุ่มในหดเข้าไปรถหันแถวนั้นน้อง เอาเอาเฮ็ดเปียกแล้วน้องน้อย เออเอาโจมเตียงมาเนาะ เอาเขามาโฮมนี่แหละ
ครั้งแรก
โดยสบายดี
จ้าสบายดีแล้วทางลงน้ำเพิ่น
โดย
ฝนสิตกมานี่นะ
ฝนสิตกแล้วก็ยังรดน้ำอยู่เนาะ
โดย
เอาเนาะไล่แล้วพี่น้องไอ้เนาะวันนี้ ลมเย็นลมเย็น
เที่ยงเช้าสบายดี
เนาะ สวัสดีพี่น้องเด้อเนาะ
นี่ก็มาอัปเดตกันแต่เช้าเลย
แต่เช้าแล้วบ่
แต่ก็สิบ่เช้าเลยแหละ
บ่เช้าแล้วมันสิเที่ยงเลย
นู่ลู่ลู่อ่ะ
โมงเลยได้นี่พี่น้องเริ่มแดดเริ่มออกแล้วเช้านี่
อ่า เที่ยงแล้ว
ฟ้าบ่คือ
อ่า
ตกเลยเนาะ
เพราะว่าเพิ่นแจ้งมาฝนสิตกได้
เพราะอัน โมงแบบว่าแดดออกบานพี่น้องเนาะเพราะว่ามาเมื่อกี้นี่ก็ ออกมาแต่นั่นก็
เอาโอเคฉันน้องน้ำเนาะเดี๋ยวเจ้าฮดไปนะเด้อ
โดย โดย
เดี๋ยวเข้ามาใหม่พี่น้องเอ้ยมากินอันตำหมากกระแทบน้ำกันเนาะ ตำเมี่ยง เด้อเด้อเอาเนาะมีแต่ว่าตามนั้นแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดี
อ่า เอาตามนั้นแล้วเอาไปเชียงขอไม้หน่อยเด้อ
โดย
อืมเอาโอเค เดี๋ยวรุ่นน้ำกันวันนี้พี่น้องเนาะเบิ่งเสา กันว่าน้องเพิ่นมีวันเวลาว่างก็บ่เชียงอยากให้น้องเพิ่นเป็นล่ามมื้อนี้ก็เพราะว่ามีอ่าอุปกรณ์การเรียนเนาะ อาจสิไปมอบให้ทางครูอยู่อ่าบ้านสกีพีนใหญ่นี่แหละพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันมีชุดอุปกรณ์การเรียนที่ยังเหลือจากเฮามอบให้ทางครูมื้อนั้นแหละพี่น้องอยู่นี่แหละเนาะ อ่าเดี๋ยวเบิ่งวันเวลาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะถ้าน้องเพิ่นว่างก็สิให้น้องเพิ่นเป็นล่ามพาไปมอบให้เป็นตัวแทนให้เนาะพี่น้องเนาะเป็นชุดอุปกรณ์การเรียน อ่าเรียนทำเรียนหนังสือนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่ะมีแต่ว่าคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้อัปเดตเยี่ยมยามน้ำกันเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ